ครับสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวยนะครับ พบกับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับในวันที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ <coughs> อามื้อนี้นะครับปู่เยี่ยมพารวยก็มาพ้อกันอยู่สถานที่ ป่ายางนะครับหม่องปู่เยี่ยมมาถ่ายทำแหละครับ เอาคลิปนี้ผู้ใดจำได้ครับ มีต้นยางหลายๆนะครับเอาเบิ้งนะครับ ต้นยางใหญ่นะครับ ลมครึมนะฮะ ยางกับขามอยู่น้ำกันครับ ทั้งมุมนั่นก็เป็นลูกยางพ่อแม่ยางใหญ่นะครับ สูงนะครับ สถานมองนี้อยู่บ้านโพนงามนะครับ เอาชมไปเรื่อยๆนะครับโอ้ย พูดนะครับ ลมพัดกวยต้นเต้นต้นเต้นนะครับมีปลาสักแกม งากิ่งย่อยและใหญ่ ถือลมตอกเสียงดัง ข้างบนแล้วครับมีเสียง นะครับ ยางกับขามอยู่แล้วกันครับเบื้องยอดแห่งคักครับผมพูดอ่ะ ทะลุฟ้าไปเลยนะครับ เอาในคลิปนี้ปู่เยี่ยมก็ได้มาถวย ถวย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  ถวยถวายเทวดานะครับ ก็มีข้าวตอกดอกไม้ บุหรี่ยาม้วนจุดให้หอมนะครับข้าวน้ำซ้ำปลา อุดมสมบูรณ์นะครับ ผลไม้รากไม้ข้าวต้มขนม ที่ปู่เยี่ยมมาถวยให้นี่ นะครับมองนี่แล้วเพื่อนให้โชคให้ลาภเลี้ยวเห็นเป็นตัวแล้วครับเอาผู้ใดเจอได้นะครับตามปู่เยี่ยมมา หามาเบิง คักคักครับ ว่ามันออกบ่นะครับตามมานะครับ ตามมาตามมาจะได้เห็นว่าออกจะจะบ่ จะจ้าเลยครับผม ออกล่างไปแล้วนะครับ ที่ปู่เยี่ยมมาทายทำปู่เยี่ยมก็เว่าว่าอ้าว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ได้มาติดล่างน้ำฝนไว้นี่ศูนย์แปดสามสองแปดห้าเก้าแปดเก้าหก ที่พ่อเอาไปซื้อเป็นรางวัล จักหน่อยได้บ่นะครับ มันก็มาออกเลขล่างซะครับนี่ เก้าหกหกเก้าอยู่ตรงนี้แล้วครับต้นยาง โอ้เยี่ยมก็ถวยถวายขึ้นไปแล้วนะครับหล่องลอย ของหมดของแมงเจาะแล้วครับเป็นตัวเลขให้เห็น กับห้องนั่นนะครับ ทางนี้ก็เห็นอีกแล้วครับนี่เห็นไหมนี่ โอ้น่าดูชมครับผม ปู่เยี่ยมถวยอยู่สองต้นนะครับเด้อครับเบื้องต้นนั่น อ่าเทวดาอาหัก ให้ชัดเจนเด้อเทวดาเอ้ย งวดที่มาก็ให้อีกนะครับผม เงาบักใหญ่ครับ เบิ่งชัดเจนนะครับเด้อ ครับมองถวยปู่เยี่ยมถวยอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับถูกใหม่ไปแล้วเหลือสองคำงวนนี่ พอใหม่สองอ่ะถวยเพิ่นไปแล้วครับ ผลหมากรากไม้ข้าวต้มขนม ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ปู่เยี่ยมกับเก้า เทวดาขึ้นแล้วครับ อนิจจาพลังปียังโหติเทวดาปัตตยังนามามิหังพุเลพุเลเตเชนะชยมังคลังนะครับ เสร็จแล้วก็ถวายเพิ่น ให้อยู่ให้กินให้ฉัน แล้วก็อำนวยอวยชัยให้ แฟนช่อง มีโชคมีลาภกันนะครับ ในงวดต่อไป อ้าวเขาคือเก่าเด้อปู่เอ้ย บอกว่าให้เป็น เลขสูตร เลขของจริงของแท้เลขพบเลขเห็น ให้ได้คือเก่าละปู่ ฮะเก้าหกหกเก้าชัดเจนนะครับเนาะ ตามผมมาอีกครับ ตามมาตามมา เดี๋ยวปู่เยี่ยมสิไป เขียนเลขให้นะครับ เป็นหลักบ่ให้มาแล้วนี่ อ่าคือเก่าละพี่น้อง นะครับผม พามาพ่อ สมุด นะครับ ตรีโกณสามหกเก้านี่เป็นรหัสลับนะครับตรีโกณสามหกเก้า เขียนภาษาอังกฤษใส่น้ำมันค่อยโก้ครับ Triangle นะครับ แต่ละงวดละงวด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลางวดนี้ผมสิ ถ้าให้เบิ่งสุดท้ายเท่านั้นแหละครับ นี่งวดที่หนึ่งนะครับห้าหนึ่งเจ็ด ออกเจ็ดสองห้า กับเจ็ดศูนย์เท่ากับมาตั้งหาคือเก่าแล้วครับ แล้วก็ มาออกงวดสองหกหนึ่งหกเก้านะครับตั้งเป็นหลักไว้นะครับผม ชมคือเก่าแล้วครับเอากับเงาไม้นี่ละลวดอ่ะ ให้ชมสองงวดพร้อมกันเลยครับ สองงวดพร้อมๆกันไปเลยนะครับผม ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ชมนะครับเด้อผมจะเขียนให้พร้อม เอาสองงวดพร้อมกันเลยนะครับ เจ็ดสองห้า กับเจ็ดศูนย์นะครับ สองหกหนึ่งกับหกเก้า นะครับ มันอยากคมเนี่ยเนาะ เพิ่งชัดบ่ครับอ่าตั้งคือกันนะครับเด้อ ห้าศูนย์สาม หนึ่งหกเก้า ขออนุญาตหันอีกครับผม หันมาทางนี้ซะนอกบาทเนี่ย หันมาคือกันนี่ละทั้งสองงวดนี่ละจะได้เปรียบเทียบกัน ห้าหกหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ด อ่า หนึ่งสองเจ็ดเห็นชัดว่าล่ะครับ หันอีกนะครับหันลงมาจากสี่บาทนี่ หนึ่งเก้าสี่ ตัวบนนะครับ หนึ่งเก้าสี่ ตัวล่างครับ เจ็ดห้าศูนย์ มันมีเงาใบไม้บัง จากหน่อยนะครับเด้อ อ่าผมจะ ถ่ายใกล้ๆเอา หนึ่ง เก้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ หันอีกครับผม ทางนี้หันอีกครับ ทางนี้ได้เก้าแปดสาม เห็นไหมครับเก้าแปดสาม อ่าสองหกหนึ่งได้ เลขเก่านะครับด้วยนี่ ห้าสี่เก้า อ่าอีกครั้งหนึ่งครับ ห้าศูนย์สามอ่า สองหกหนึ่งหกเก้าได้หนึ่งหกเก้า ห้าศูนย์สามตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้หนึ่งหกเก้า อ่าต่อไปหานี้ครับผม ห้าหกหนึ่งอ่าได้แล้วนะครับเด้อ หาหางวดหนึ่งสิงหาด้วยงวดหนึ่งหนึ่งสิงหาออกหกหนึ่งนะครับเขาออกตัวนี้นะครับเด้อ แต่ว่าออกเป็นสองหกหนึ่ง หนึ่งสองเจ็ดตัวนี้ครับผม อันนี้ หนึ่งเก้าสี่ เจ็ดห้าศูนย์ อ่าถูกต้องครับ อาหารอีก หมุนหาไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิเห็นบุญละครับ หนึ่งเก้าแปดสามเห็นแล้วครับ ห้าสี่เก้าตัวเก่านะครับตัวนี้ ห้าสี่เก้าเห็นแล้วครับ อ้าวปรากฏว่าได้หลักเขียนทั้งสามหลักแล้วครับ สี่หลักแล้วอ่า อ่างวดก่อนนะครับหางวดวันที่หนึ่งปรากฏว่าเลขที่ออกหกหนึ่งครับ สองหกหนึ่งตัวนี้ครับผม อ่าผมสิขีดวงกลมไว้ เลข ปักหลักนะครับหน่วยสิบถูกต้องครับบ่ต้องกลับเลยศูนย์ สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด สาม นะครับเอามาเบิ่งวันนี้นะครับ สีออกโตใดครับผมจะขีดไว้เด้อครับเด้อ หกเก้าสองเจ็ดห้าศูนย์สี่เก้า นะครับเอาชัดๆได้เลขสี่ป้องครับผม เอาเบิ่งชัดๆได้ครับเด้อ สิบหกสิงหา สิบหกสคหกสี่ จับเลขตรีโกณรหัสสามหกเก้า Triangle นะครับ ได้เลขมาสี่คู่ ก็คือ หกเก้าสองเจ็ดห้าศูนย์สี่เก้า แม่นบ่ล่ะครับ หกเก้าสองเจ็ดห้าศูนย์สี่เก้า วันที่สิบหกสิงหานะครับ อ้าวในงวดนี้ นะครับ ให้ เอฟ ซี เป็นผู้ตัดสินใจ คอมเมนต์รัวๆมาเลยนะครับว่าชอบตัวไหน ในวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกสี่ ในเลขสี่ตัวนี้นะครับผม ในเลขสี่ตัวนี้ นอกจากนี้มาร่วม กันส่งเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเลยว่าชอบ วิ่งตัวไหนมาสองตัว ปู่เยี่ยมจะเอารหัสสามหกเก้าจับให้นะครับ ซึ่งงวดก่อนมีคนชอบเก้า ไม่ใช่ มีคนชอบหกกับเจ็ดนะครับปู่เยี่ยมก็จับให้นะครับ มีตัวหนึ่งนะหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับจับให้สี่ตัวเข้า นะครับ ลุงเยี่ยมมี หลัก สิบในใจมีหลักหน่วยในใจไว้แล้ว และสามารถจับรหัสในใจได้นะครับ โดยวิธีการง่ายๆนะฮะ สำหรับครั้งนี้นะฮะปู่เยี่ยมก็ขอขอบคุณมิสเตอร์วายนะครับ มิสเตอร์วายที่คัดเลือกตัวเลข เด่นๆให้กับพวกเรา นะครับได้ชมกันเป็นขวัญหูขวัญตา สี่ชุด นัดแล้วต้องมานะครับปู่เยี่ยมจะขึ้นปกว่า นัดแล้วต้องมา จากรหัสตรีโกณสามหกเก้านะครับผม อ้าวใครชอบตัวไหนก็กดไลค์กดแชร์ รัวๆมาเลยครับผม นะครับแล้วก็นำตัวเลขนี้ไปเก็บ ไปหารัฐ ลอตเตอรี่นะครับสลากของรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งเสริม ในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับ ส่งเสริม สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาสองตัวก็ถึงรางวัลที่หนึ่งได้เด้อครับเด้อ คันอยากได้สามตัวก็ มีมาอย่างสี่แหละครับปู่เยี่ยมยังบ่ ปักหลักนะครับผม ปู่เยี่ยมยังบ่ปักหลัก ร้อยนะครับ ร้อยยังไม่ปักหลักแต่สามารถปักหลักได้ ในคลิปต่อไปนะครับอ่ะ ครับซ้ำนี่แหละครับผมปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับ ไปชมคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์มาเลยครับ รัวๆมาเลยเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป นะครับ เอานำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับหกเก้าสองเจ็ดห้าศูนย์สี่เก้า มาได้หรือไม่ในงวดนี้ นะครับ นัดแล้วต้องมาครับผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม